หลังจากเพิ่นมีน้ำสร้างตัวเองเนาะพี่น้องเพิ่นก็เอาคูกมาพาดเนาะมาพัดให้มันสะอุงสะอาดแต่ก่อนเพิ่นบ่มีน้ำเนี่ยแทบจะบ่ได้ล้างคูกเลยเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะผู้เนาะพี่น้องบ่เพิ่นไปเอาน้ำเนาะไปขอน้ำชาวบ้านหนึ่งกิโลจากเฮือนเพิ่นไปเนาะอ่าสองห้ากระตุกเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้แวะมาหาครอบครัวเอื้อยเพชรสมรและก็อ้ายคำอีกตามเคยเนาะซึ่งมื้อเช้านี่ก็ได้มาหาเพิ่นเนาะพี่น้องก็ได้เอาในพักและก็พวกยาดีไข้ดีหวัดดีไอมาให้เพิ่นเนาะส่วนต้นไม้หรือว่าเบี้ยไม้นี่บ่พรน่ะยังบ่ทันได้ไปซื้อเนาะพี่น้องเพราะว่าแถวเขตบ้านของเพิ่นน่ะบ่มีเนาะพี่น้องเนาะมีแต่แถวเขตบ้านบ่พรพุ่นซึ่ง
อ้าวไป
เอฟ ซี หลายๆคนก็บอกว่าบ่พรให้บ่แซนซื้อมาให้ก็ได้อีหยังประมาณนี้เนาะซึ่งบ่พรก็จะลองประสานงานหาบ่แซนลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่แซนเพิ่นมีรถกระบะเด้เนาะก็สิให้เพิ่นอ่าซื้อแล้วก็สิเอาเงินให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ทางบ่แซนเพิ่นว่าจะมาหาอ้ายแก้วเลยเนาะพี่น้องเนาะคือจังหวะสิเอาเตียงมาให้อ้ายแก้วเนาะพี่น้องเนาะกาพอดีเป็นทางผ่านเพิ่นได้พี่น้องทางผ่านอ่าไปบ้านอ้ายแก้วได้อันไปอันผ่านเฮือนของ เอื้อยเพชรสมรและอ้ายคำนี่เนาะพี่น้องถ้าไปทางนั้นก็ทางเข้าบ่ได้ต้องไปทางนี้เนาะก็เลยบ่พรก็เลยว่าอ่ะสิลองติดต่อหาทางบ่าวแซนลองเบิ่งเพื่อให้เพิ่นซื้อเบี้ยไม้มาแล้วก็เพิ่นผ่านมาก็เอาลงนี่เลยเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ปลูกเป็นบางส่วนแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มีตะไคร้ดอกจำปาแล้วก็หมักเพชร คุ้มหมักเพชรแล้วก็หมักนัดเนาะ อ่า และ เอฟ ซี หลายๆท่านก็อยากให้มีต้นกล้วยนำเนาะพี่น้องเนาะต้นกล้วยต้นหยังนำหั่นแหละ ก็ สิทยอยทยอยเอามาปลูกทางเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเบี้ยไม้ก็นี่แหละคือบ่พรเว้าหั่นแหละเนาะพี่น้อง อ่า ซึ่งมาพ้อกันในบรรยากาศหกโมงกว่าๆเนาะพี่น้อง
พรก็มาพอดีเลย
ทางเพิ่นก็กำลังหนึ่งเข้าทางวลาเพิ่นก็ได้มา
สบายดีบ่พร
หนึ่งเพชรมาแม่น
อัปเดต
สบายดี
เนาะ
เขา
โดยสบายดีคือกัน
สวัสดี
อืม
อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆ
แม่นพี่น้องเอ้ย ก็ได้มาอัปเดตอันเพิ่นเกาะมานี่บ่บ่พร อืม
<laughs> เป็นไงเอื้อยปลูกและนายพักนะ
ดีใจนะเพิ่น
ปลูกแล้วแหละเนี่ย
ปลูกอะไร
อ๋อเพิ่นเฮ็ดห้างคักอะไรได้บ่พร
โดย
ป้าไวอีหลีเนาะ
บัว
<laughs>
อันนี้ก็มักทั่ว
โอ
บักทั่ว้
เมื่อยก็
เออ
เศร้า
เออ
มื้ออื่นอีก
มื้ออื่นเฮ็ดต่อเนาะ
โดย
เฮ็ดไวอีหลีได้เพิ่นเนาะเวลาเนาะ
เออตั้งใจเฮ็ดอันนี้อันนี้คุณอยากได้อย่างนี้เนาะ
อันนี้ก็ ผักกาด
เออไปเบิ่งปะเดี๋ยวหนึ่งไปขออนุญาตไปเบิ่งเนาะบ่พรปะ
อืม ก็คือเพิ่นเพิ่นอบไปก่อน
โอ
อบ้
เบี้ยผักกาดแล้วเออเออเออ
มันฮ้อนมัน
มันสิแตกไวเนาะ
แตกไว้
เออมันจะแตกไว้
โดย
โอ้โอ้โอ้
มันบ่เฮ็ดแบบนี้มันยากออก
เออแสดงว่าเคยปลูกมาก่อนเนาะ
โดย
เออเราเคยปลูกเนาะพี่น้องแต่ว่า มันมีต้นทุนตะกี้เนาะ พอปัจจุบันเนี่ยโอ้
อืม
อลังการเลยผักบัวผักซีผักอันนั้นเพิ่นหอมโป้หอมเปมีเบิด
อันนี้เป็นในพักยังเอ่ยตัวนี้
มักทั่วตัวนี้
ถั่วถั่วพุ่มเนาะ
โอ้ เออเออเออ
โดย
ปลูกถั่วเออเจ้าเห็ดแบบนี้แหละ เพราะว่าเวลา
บ่ยาน น้ำลายจังไรมันตาย
เออถ้าเห็ดแบบนี้มันมันเป็นโนนบ่ตายบัดนี้เห็ดคักอะไรได้เนาะสลาดเนาะเออซึ่งมันเคยปลูกเนาะ
โดย เคยปลูกกะปลูกน้ำเขาเคยบ่มีน้ำบ่มี
โอ
เออ
สวน้ก็
ตะกี้ไหน
โดย
บัดนี้พอมีสวนตัวเองเลยเฮ็ดเลยเนาะ
โดยปลูกเขาลง พอในมันหั่น
อื
เออไปปลูกแล้วเขาแบบสิเนาะ
ม
น่ะ นองสะหามกระปุกน้ำเข้า
อันนี้ไปเอาต้นไปทั้งมาเนี่ยฮะ
มาแต่ดง
หมักนัดบ่
หมักนัดนะ
โดย
โอ้
อืม
ปลูกหมักนัดนี่พี่น้องมาแต่ดง
พยายามหดเรื่อยๆแหละเนาะ
โดย
ให้มันให้มันใหญ่
โอ้ยก็อีกประมาณอันสองสามมื้อเนี่ยขึ้นแล้วหมักนั่นน่ะเนาะหมักถั่วเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยโอ้คักไปเป็นความเพิ่นได้เพิ่นว่าใกล้จะเข้าสู่หน้าฝนเลยเนาะ
แม่น
โดย
ฉลาดเฮ็ดเนาะพี่น้องเออเวลายังเฮ็ดบ่เป็นได้นี่
เวลาน้ำเด้มันพฝนตกแห้งก็ เต็มหมด
เต็มเบิดแล้วเนาะน้ำไหลไปเบิดเนาะถ้า
เออมันอ่างมันอ่าง
โดย
เออ
เฮาสิเฮ็ดต่ำๆแม่นแหละ
อ่ะโดย
เลย
อืม
อ๋อหมักพริกไปได้แล้วหมักพริกนี่
บ่จักอืม
เออมันเหี่ยวเนาะมันมันตัวติดตัวบ่ติดพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่า
จังว่าเพิ่นเฮาก็ปลูกมื้อใดน่ะเอื้อย
ห้ากระซองมือสามมือ
เออนี่
อืม
โอ้มันค่อยๆหดน้ำไปมันก็สิติดเองนั่นแหละ เอาพี่น้อง
ห้ากระสามมือ
กับแดดยามนี้มันอยากร้อนแน่
โดย
มันก็อยากลุก
ให้มันฮ้อน
อ่าอยากลวกๆแน่
หอมเสริมพี่น้องเอ้ยนี่
โดย
หอมมันได้พักแหน่
เวลาเจ้าอิ่วน้ำมาแล้วน้ำมันร้อนน่ะเจ้าอย่าไปหดได้ต้องอิ่วน้ำใหม่ๆมาหด
บ่เอวไหมไหม
อ่าให้มันเย็นเด้
โดย
ต้นกล้วยเป็นได้เอื้อยต้นกล้วยพอมีอยู่บ่แถวนี้
ป้าบ้านนี่พี่น้อง
ต้นกล้วยก็มี
อ่า เอฟ ซี เพิ่นอยากให้ปลูกได้ต้นกล้วยนี่
โดย
ให้ปลูกตามแจแหละ
เนาะ
โดย
เอาผู้ปลูกนี่ปลูก
ซึ่งมื้ออื่นทางบ่าวพรก็สิ
จำปาพี่น้อง โอ้ เออปลูกต้นจำปาเนาะ
สิประสานหาบ่าวแสน
โดย
โอ้
เพื่อจะอันฝากเพิ่นซื้อมาให้
นี่พี่น้องเอ้ย
อยากได้ ใบมันที่หมก
นี่พี่น้องเอ้ย
อืมต้นจำปานี่บ่
หน่อไม้ โดย
ฮะให้มันมกหน่อไม้
โดยแซ่บได้
โอ้ เอาว่าวอีหลี
แซ่บอีหลี
ใบจำปาเนี่ยมกใส่หน่อไม้
โดย
แม่นเห็นเคยเห็นอยู่นะ
เคยเห็นบ่
แม่น
โอ้
เออก็
บางคนมุกแล้วก็เมี่ยงกินเลยเนาะ
เออ
เอ
หม้อหน่อไม้นะ
แซ่บ
อแสดงว่ากินได้เนาะติเนาะ
หอมก็หอม กินได้
อะไรบ่ได้เคยฮะก็บ่เคยได้ยินพี่น้องเอ้ยฮะก็เคยได้ยินเลย
<laughs>
เคยเออเคยเฮ็ดเนาะว่าพรกันแล้วเนาะ
เคยเคยเห็นก็จะใส่อยู่
เออเออว่า
เคยใส่
เออปลูกไว้เพื่อเฮ็ดกินเนาะอ้าวพี่น้องคิดว่าแต่มีแต่เพิ่นสิปลูกไว้บูชาซิเนาะ
โดย
เนาะอันนี้ปลูกไว้มกมกหน่อไม้เพิ่นว่า
โดย
มกน่ะกินกินถึงใบมันเลย
บ่
เออ
กินแต่หน่อไม้
กินแต่หน่อไม้
โดย
โอ้แซ่บบ่
แซ่บ
ว้าว
บางคนเขาก็กินก็ได้ได้
อืม
กินก็ได้
แม่นแม่นกินเลยบางคน
อืม
กินก็ได้
พี่น้องเอ้ย
เป็นได้สามีจะไปใช่ไหม
ไปเอาไม้เซ็น
โอ
บ่มีไม้เซ็น
้ เออเออเออ
สิเฮ็ด เฮือนครัว
อืมเป็นได้กระพุงกระโพยไปส่งเพิ่นเบิดแล้วบ่เอ่ยหรือว่ายัง
หมด หมดอันนี้ก็
อันนั้นของของเจ้าเองบ่
บ่ของน้องลา
น้องล่าเนาะ
โดย
พี่น้อง
อันนี้เป็นพวกกระป๋องกระแปงนี่เป็นของเจ้าเบิดเนาะ
มันก็เริ่มติดแล้วพี่น้องเลย
โดย อันนี้ก็คุ
มักกันเลย
น้องอะเบยนี่นี่
มักที่เออ
อ๋อ
อันน้องอะเบยปะก็คอยเก็บอเมียนเสียดาย
เออ
เออ
เออเออเออ
พี่น้อง
มันไปมันปะสะสายคอยเก็บเอาอเมียนอยู่เฮือน
เออ
แต่อันนี้แหละฮักแหละเนาะเอื้อยเนาะ
ฮักเล็กน้อยเฮ็ดตอนบุญ
มือบุญคนอิ่วลายใส่น้ำลาย
โอ้แบบ เออ หักส่วนร้ายนี่มันสิบ่มันได้บ่พอนะเห็นของไผก็หักว่าสิเบิดทุกคน
แม่นแม่นแปลว่าเขาเจ้าพวกจอดน้ำสั่งบาดาลเขาเจ้าเอาท่อท่อบ่แม่นของแท้บ่เหนียวนะ
แม่น
โดย
ต้องท่อกาเสือ
เออ ปกติก็ขนาดของอะเอาเบยก็ยังหักได้
แม่นแม่น
เออ
อันนี้ท่อท่อไปพ่อยหนึ่งนะ
เพราะว่าถ้าจะให้ดีแท้แบบมันต้องใช้อีหยังสักอย่างที่เป็น
ใส่ได้ใส่
เออ
ได้ได้บ่
ขับมีเงินก็ได้แล้วก็ใช้ได้
เออแม่น
ขับบ่มีเงินก็บ่บ่ได้
แล้วก็สูบเอาไปสิตลอดไปเลย
ว้าวมีเงินหัดทำซื่อ
ใช้ได้ก็ต้องมีไฟโซลาร์เซลล์
เออให้โซลาร์เซลล์
มันก็ต้องใช้งบ
ก็ต้องซื้อซื้อสูตรโซลาร์เซลล์อีกได้มาใส่นี่
ตัวมีเงินหัก
งบเริ่มต้น เริ่มต้นหมื่นกว่าบาทหาสองหมื่น
ทำซื่อ
เอ
สามหมื่น
อแบบเพิ่นถามคือเพิ่นสิใส่โซลาร์เซลล์นี่บ่มีเงินถาม
ไฟโซลาร์เซลล์
บ่
ซื่อๆ
<laughs>
ทำซื่อ
ถามซื่อๆเนาะ
ๆมีเงินไปใส่เลย้
โอ
หักทำ
ฮะ
ลิ้นซื่อ
เริ่มต้นหมื่นกว่าบาทแล้วแต่ตัวแห้งตัวค่อย
อืม
อันเรื่องใดไฟโซลาร์เซลล์นะ
มันสิหาเงินได้บ่เนาะ
ไฟแสงอาทิตย์
ๆโดย
อืม
บ่บ่ล่ะอันน่ะเพิ่นเบิดยาแล้วก็ทางเจ้ามีโครงการต่อยาให้เพิ่นบ่หรือว่าบ่ได้มีเลย
เบิดแล้วบ่
ยังละเดียว
บ่สมมุติว่าเบิดหั้นนะ
เออได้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 เฮาก็สิสอบถามผู้ใหญ่ให้เนาะ
เออ
อันยาเนี่ยเบิดแล้ว
ยังละเดียว
ยังน้อยเดียวยัง
ยังน้อยเดียวนึง
โดย
เออก็ต้องไปตรวจเลือดอีกทีนึงเนาะว่าอันเลือดมาปกติบ่อิหยังประมาณนี้เนาะ
โดย
ถ้าเกิดว่าอันอันเบิดยาจังจังว่ากันไหมเดี๋ยวเฮาสิถามผู้ใหญ่เพิ่นให้เด้อ
โดย
ถามแม่ตู้ผู้อันอุปถัมภ์เจ้าเด้อ
โดย
เออได้ได้
ก็เพิ่นมีมีซีมีซันขึ้นเนาะ
เออเป็นเป็นจังได๋ปัจอันปัจจุบันเนี่ยเฮารู้สึกแบบเมื่อยบ่เฮาเฮ็ดเวียกนี่หรือใดหึ
เมื่อยธรรมดา
เมื่อยธรรมดา
โดย
อ๋อ
แต่ก่อนน่ะเมื่อยแฮงเนาะ
แต่ก่อนน่ะเมื่อยแฮง
โอ้ยแต่ก่อนก็ค่อยเฮ็ดเวียกแบบนั้นเฮ็ดบ่ได้
บ่ได้
บ่ได้เลย
อืมโดย
ย่างไปนี่จนลากลิ้นได้พุ่นเลยเนาะ
โดย
<laughs>
เออเมื่อยเด้อืม
มึง
ยากว่าจะลิ้นห้อยเขาเอิ้นบ่ <laughs> คือสุนัขมันหิวน้ำเนาะ
เออเป็นคนปกติที่เพิ่นมักปะตีนได้ครับเนาะ เกิบนี่มีเนาะเกิบเนาะผักผักปลาตีนใครเนี่ยแต่บ่มีเศษแก้วแถวแถวนั้นเนาะมีเศษของ
นี่ก็
อืม
เออ
คนป่ามันมักอยู่ป่ามักปะ
ยังบ่ทันอาบน้ำ
เออแบบเพื่อนนี่ก็สิมีแค่สองหลังเลยไกลกันจากหมู่คู่เนาะ
ตีน แม่นนะ
อืม
ผู้บ้านเพิ่นแท้ๆเนาะบ่ล่ะเนาะ
เออผู้อยู่ในผู้พี่น้องถ้าถ้าวัดระยะกิโลหนึ่งเลยนี่บ่พร
ประมาณกิโลเนาะ
เออกิโลหนึ่งผู้
อืม
หมู่บ้านนบอนนบอนเพิ่นไปเอาน้ำมาเลยเนาะ
แม่น
ตะกี้ฮะ
มีน้ำก็ไปเอาอยู่บ้านพุ่น
เออ
แต่ก่อนน่ะเนาะ
เออ
โดยอันนี้ก็ใครได้
เออบ่ได้ว่าใครแน่ละไทยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วแหล้วบัดนี้อืม
อืม
ตะกี้เจ้าคำนี้คำคำมันสิไปหาหาบน้ำแล้วเนาะ
โดย
อ๋อบ่มีน้ำใช้เนาะก็ต้อง
ลำบากลำบากอะไร
ลำบากไดอ๋อ
ข้อยว่าเจ้าโชคดีที่สุดแหละ
เห็นเวลาเวียก
เออ นี่
ตอนบุญทันเด้ก็เอื้อนางก็ไปเอาพุ่นอยู่บ้าน
เออ
ปอ
เออนี่
เบาได้ข้อยว่าน้ำสร้างจะเบาเบา
เบา
เออเบากว่าเฮือนลุงโจยเฮือนน้องอาเบยอีกได้
เออ
โดยลุงโจยนักบ่
หนักอันนี้เบาว่อง
เออผักเนาะน้ำก็สะอาดดีนะเหมือนเนาะสัตว์ดวงๆมาเนาะ
เบานี่
ๆอิ่วแป๊บเดียวก็เต็มกระป๋องเลย
เออเต็มเลยผักอะไรเนี่ย
ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นกระป๋องได้บ่ล่ะเนาะ
เออกระแป้ง
แต่ว่า กระแปงกระป๋องว่า
เออ
บ้านเฮากระป๋องนี่กระป๋องมันสิน้อยๆ
เออกระป๋องคือกระป๋องขวดนมขวดหยังอะไร
เออ
เอออันนี้คุบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
อ่า
ครูนี่
อืม
ภาษาเราวเทิงครู
อันนี้ ฮะ
ครู
ครู
ครูภาษาเราวเทิง
ภาษาเราครูครู
ครู
ครู
เออ
โอ้
ออกตัวรอแล้วเนาะ
โอ้ครูเออ
<laughs>
เอออันนี้ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นกะละมังเนาะเออ
ภาษาเราวเทิงหากะบ้าน
กะบาน
โดย
กระบาลหัวนี่เนาะ
เออ
<laughs>
กะบานภาษาเราเทิงกะบานโอ้บ้านนี้เนาะลูกเต้ายังเฮานี่สบายบ่ได้มาอาบน้ำมันนี่เนาะ
<laughs>
โดย
เออมีแต่อิ่วอาบเลยบ้านนี่บ่ต้องไปหาตะกี้นี่ลูกจะบ่ได้อาบน้ำเพิ่นเพิ่นสิได้มาหาบหนึ่งเนาะ
อาบกับพุ่นอยู่บ้าน
เออพัก
ย่างเอา
ย่างพาเขาไปอาบน้ำ
โดย
ไปคอภายในบ้านนะ
เออ
นี่ได้แม่นางไอพ่อนางไอหันเอาส่งตะกงหันนะ
เออ เออ
ขอเพิ่นใช้ตลอดไปนี่บ่
ตลอดปี
อืม
เพิ่นบ่อยากให้บ่เนาะ
เข้าไปได้ให้
เขา
แต่
บ่มีน้ำใส่ก็เข้าไปได้ให้
ให้ใช้
เขาก็ก็บ่ก็บ่ฮู้เขาบ่ได้ให้ให้เจ้าได้ยิน
เออ
โดบ่บ่ได้ให้
เนาะ ก็เบื้องหลังได้บางเทื่อเขาก็
โดย
ให้ก็มีเด้อเนาะ
<laughs> บ่จักแล้วดอก
คนเฮาถึงเขาอยากให้เขาก็บ่เว้าใส่ใส่หน้าเจ้าดอก
บ่จักแล้วอันแบบนั้นก็บ่ฮู้
เออ
อยากเขาว่าอยู่ในใจเขานะ
เออเขาในใจเขาแหละเออ
โดย
จักปีจะไปใช้นั่นจะยี่สิบปีบ่
โอ้ ยสาวปลายสามสิบปี
เออ เฮ็ด
จนห้องก็ยังบ่ได้ซัก
เอ
เลย
อบัดนี้บัดนี้มีน้ำมาสิซักเด้อผมเสื้อผ้า
เพิ่น
ซัก
เด้อ
ซักเลยได้
แล้ว
ซักแล้ว
เออซัก
ซักแล้ว
โอ
มื้อมื้อ้เช้านี่เห็นอยู่เพิ่นตากนะหั่น
เออดีอะ เนาะ พี่น้องเอ้ย ซักแล้วเพิ่นว่า
อิ่วใหม่ๆสิเย็นคือจังนี้อาบ
อืม
มีแฮงยาวๆ
เนาะ คักแต่บัดนี้ทันสมัยพี่น้อง
แต่ก่อนนี่อิ่วน้ำบ่ได้เนาะบ่ได้ทานไปหาหมอเนาะ
บ่
เอออยู่น้ำบ่ได้ตั้งแต่ก่อน
ลิ้นห้อยนะ
<laughs> อันปกติ ปกตินี่ไปไปใส่น้ำอันอันไปใส่น้ำเขาสำของตัวเองเลยเนาะ เกรงใจเขาจะบอกเวลาเขาไปใส่
ดีใจแล้ว
บ่อันตอนตอนเขาไปใส่น้ำเขาเนี่ยเกรงใจเขาอยู่บ่
เอาเกรงใจเรามีน้ำใส่ก็ใส่
จำเป็นบ่
เออนะ
จำเป็น
อืม
พอเวลาเขาบ่อยู่เขาเขาได้จะกล้าเอา
เขาเขาบ่ได้อยู่ละไปตักเอา
เออ
เอวเอา
เอี่ยวโลดว่าเวลาเขาอยู่เขาขอเขาบ่
เขา
เออต้องขอทุกครั้งออกไปนี่
โดย
เออเอาเด้อน้ำนี่ว่าเนาะ
อ่ะโดย
บางมื้อมีบ่เพิ่นบ่ตอบมา
บ่
เออก็มีแต่ว่าเอาโลด
เอาโลด
เออเอากะ
บ่มีคนก็เอวเอา
เออแม่นแม่นกะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องประเพณีที่เพิ่นกะกะแบบฮักแพงกันได้สิเพิ่นก็เนาะ
เออโดยโดย
โดย
ก็บ่แน่อะ คือเพิ่นที่แบบ ซุ่มโฮมกันหั้นนะ บางคนส่วนหลาย เพิ่นที่เอื้อเอื้อเออนะเพิ่นว่า อันน่ะ
เอื้อเพื่อเผื่อแผ่บ่
เออเอื้อเพื่อเผื่อแผ่แม่น
<laughs> จักเว้าถึกหรือบ่เนาะพี่น้อง
เออแม่นแม่นถึงแล้วถึงแล้ว
<laughs>
เออ เพราะว่า คนบ้านนอกเขาสิแบบนี้
มื้อนี้แป๊บเดียวเต็มเลยกระซ้ำบักใหญ่นี่
เออ
เข้าไปในอิ่วเฮือน้องเบอร์นี่หอบได้เฮา
เออ อืม
โอ้
คัน
ยน้ำเพาะน้องบอยบ่ไหว
คัน คันแม่น
หนักอีหลีเอ้ย
เออแม่น คันแม่นเจ้าอั่น
จนดึงบ่ขึ้น
บ่ คันแม่นคันแม่นเจ้าบ่ได้กินยาตั้งเดือนหนึ่งมา เจ้าว่าเจ้าสิโซไปหนักกว่านี้บ่จักเนาะ
อะโซนักแล้ว
อืม
ผมก็จนหล่นหมดแล้วได้นี่
ตอน เออผมจะหล่นเบิด
โดย
เออจะพอแล้วมื้อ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 บุญหาที่เฮาไปถ่ายหั่นเจ้าคิดอุกใจอันเรื่องที่ว่าเจ้าโซ่หั่นบ่
โดย
ที่เอามาให้อะไร
ก็อกใจแล้วก็นี่โซ
เออ
จนเกือบตายเดือนหนึงยังไปบ่เป็น
มันบ่แม่นว่า อันนั้นอันนี้ดอกเจ้าไปตู่ในโพนนั่นโพนนี่มันบ่แม่นน่ะเจ้าน่ะขาดเลือด
<laughs>
อือไปหาตู่ในพงในโพนไปทั่วที่ทั่วแดน มันบ่มีดอก
จนผมหมดหล่น
อืมนั่นแหละ
หล่นขมือ
อาการคนขาดเลือดอะไรอย่างสักอย่างเนาะเพิ่นถ้าขาดเลือดเนี่ยมันก็ทำแบบว่า บ่เดียวกันแล้วอ่ากับกับรถมันขาดลิ้นนั่นแหละเนาะ
โดย
มันขาดลิ้นมันก็เริ่มอันนั้นนี่ก็คุออกแล้ว
แม่นแล้ว
อันนี้คือกันแหละมันก็สิคุว่าแล้วขาดเลือดเนาะ อืม
สิล้างถ้วยบ่นี่
อืม
ล้างเมียนคุน้องบอย
อืม
เออเพิ่นก็สลาดเลยพี่น้องเอ้ยล้างไว้เนาะฮอน ดีดีดีคำ
คุน้องอะบอยคอยเสียดายกะเก็บ
อืม เอามันยังดีอยู่เก็บมาไว้ถูกต้องแล้วดีกว่าสิ อืมพี่น้องแต่ก่อนคงสงสัยแบบอันน่ะ
ใช้อันสกอตไบ อ๋อ มันก็มีอยู่สกอตไบ
อืม แม่นพี่น้องแต่ก่อนสงสัยเพิ่นนั่นน่ะเนาะเพิ่นดังต้มน้ำกินเนาะหรือต้มน้ำหรือลวกแกงอิหยังสักอย่างเนาะเออ
ปะมันเสียดายเก็บเอา
เออแม่นได้หายากได้คู่สิเนาะ
เมียน
ถูกเล็ก
โอ้มันเป็นฟิเนียมได้บ่พรอืม
แม่นแม่นมีเนียม
อืม แต่มันหายากอะเด้ปัจจุบันคือบ่เห็นมีนะคู่สิเนาะ
มีหักมันแพงหาฟองแสนสามแสน
หาบนึงอะไร
เวียดได้เอามาขาย
โดย
น่ะ
อืม
โอ
ในต้ลาดก็มียังแพง
เออยังมีอยู่เนาะ
มีอยู่
เออเฮาบ่ได้สังเกตเบิ่งเฮาคือเห็นแต่พลาสติกซะดอกตัวนี้มันสิทนกว่าพลาสติกเด้ข้างล่างเนาะ
ก็บ่บ่เสมอไปได้บ่ล่ะบางทีมันตกมันก็แหยะก็มี
อืม เออเฮ้ยๆๆข้างมันเนาะ
เออบางทีหูมันหลุดก็มี
เออมันก็บ่เสมอไป
ก็บ่เสมอไปนี่คือสิกันนี่นี่
อืมแม่นๆๆเออพี่น้องเออเออเพิ่นก็เก็บไว้ในความละล้างไว้นะข้างนอก
หลายๆคนก็ว่าถ้าเจ้าบ่มีแปรงสีฟันน่ะใส่เกลือเด้อว่ะ
อืม
ใส่เกลือถูเอา
เอออันอันเจ้านี่บ่ได้แปรงฟันบ่
บ่มี
บ่
บ่บ่ได้เคยแปรงเทื่อเนาะ
แปรงสีฟัน
บ่
เออเวลาอั่นผัวนี่น่ะผัวได้แปรงฟันอยู่บ่ผัวนี่
ยังบ่
ยังบ่เออผัวนี่ก็บ่ได้แปรงเนาะ
เลย
เออ
คำมีน่ะแป้งบ่คำมีนะ
แป้ง
ถ้าเมียแปรงเนาะ
เลย
มื้อหน้าสิซื้อมาให้เพิ่น
อืมเฮาอั่นเฮาก็เอาไปสิก้อนแก่น่ะเด้อวิธีน่ะเด้อจะเอาเกลือแล้วก็เอาใส่ใส่ใส่นิ้วนิ้วมือสิแนมๆๆนี่เอาเกลือใส่นิ้วมือแล้วก็ถูไว้มันก็จานเบิ่งเบิ่งแขวอะเบิ่งดูนิ่งให้เบิ่งดูแขวอะ
<laughs>
บ่พอเราสิซื้อแป้งมาให้มึงดูใส่เบิ่งดูแขวเจ้าเอ้ย
แขวเรื่องหรือแขวเรา
แขวแขวเหลืองบ่
อืม
เออเพิ่นยังค่าเฮ็ดเวียกเพิ่นยังบ่ยิ้มมาเบิ่งเออก็เอาฟอยล์คัดมันก็ออกอยู่เนาะอันนี้ซื้อโดนเติบแล้วว่าหาบนี่
ผู้พ่อบ่น้าบ่เอ้ย
อันนี้ก็ได้แม่นเบิดบ่นี่คูเนี่ย
นี่นี่นี่
เออ
เพิ่นก็ค่ามีน้ำนี่ก็
ปะสะสายนะ
มักสะอาดขึ้นเนาะ
เออ
มักสะอาดขึ้นเพิ่นก็ได้
เออเอาเอาเนี่ยนะอันนี้มาพัดเนาะ
แม่นๆ
เออดีแล้วแบบสิตะกี้มัน
อึดน้ำ
ขาดแคลนน้ำอึดน้ำอึดในไปหาบย่างไปกิโลกลับมากิโลก็ห้วย
ว้าต้องมันเนาะ
<laughs> บ่ให้ว่าโซ่เนาะ
อืม
<laughs> เอ้าเฮาคู่น้อยๆนี่วานนี่ช่องหามนี่ตีไปสี่กิโล <laughs> เนาะ
เออ
เออ เขาเท่าไหร่วะถ้ากลับไปนี่กิโลหนึ่งแล้วเอามันย่างมากกิโลหนึ่งแล้วเอา
เออ สองกิโลเลยเด้
เออสองหาบหนึ่ง
สองกิโลแล้วยังบ่ม
เออีวันนี้ไปอีกเด้วันนี้
ใส่น้ำเข้า
สามกิโลกลับมาอีกพลิเป็นสี่ยังได้ยังได้สองหาบคู่เนาะ
เออ เออ
เออว่ะ หนึ่งคน สี่กิโลสองหาบคู่
แต่ว่าคิดในแง่ดีก็ดีได้เป็นการออกกำลังกาย
อืม แต่แต่คือล่าเนี่ยมันมันพอดีคนขาดเลือดเนาะ ไม่ได้สิโซ่ตายแล้ว <laughs> คนที่แบบ คนที่เขาตั้งใจออกกำลังกายคือเขาแข็งแรง
อืม
แปลว่าอะไร เออ
แต่อันนี้บางทีเพิ่นเอาเวียกเฮ็ดออกกำลังกายก็มีเฮ็ดเวียกหนัก
เออเออ เนาะ แต่รู้สึกว่าคือสิบ่ได้เมื่อยดอกเบิ่งทรง แม่นบ่ บ่ได้เมื่อยปานใดแล้วว่ะ
โดย
เออ เนาะเออ แล้วมื้ออื่นเจอกันไปได้
เอาเนาะพี่น้องก่อนจะล่ำลากันเมื่อกะขอเบิ่งเฮือนเพิ่นสักเล็กสักน้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอมาแบบนี้เพิ่นก็ได้ม้างกระเทิบเพิ่นออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อเช้าเนี่ยบ่พรเอาในพักกับยามากะเพิ่นยังบ่ทันได้ม้างเนาะ เพิ่นม้างแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเพิ่นว่าสิเปลี่ยนเสาเนาะก็คือบ่ได้เปลี่ยนเสาเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นจะตัดส่วนนี้ลงเพราะว่าเสาต้นเสาใหม่วัดชั้นเนาะสิตัดบากตัวนี้ออกแล้วก็สิบากใหม่นี่พี่น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดอ่ากระเทิบมานี่เนาะ อ่าซึ่งเฮือนเพิ่นก็มีการอัปเดตนะพี่น้องส่วนเงินซื้อพานี่ก็เป็นของแม่นันสิริคือเก่าเนาะแม่นันสิรินี่ก็ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นหลายพอสมควรเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นน้ำบาดาลบ่ว่าสิเป็นเงินปิดหนี้บ่ว่าสิเป็นอ่าเครื่องใช้ในครัวเฮือนเพิ่นถ้วยบ่วงเนาะมื้อนั้นหั่นแหละมื้อวันที่สิบสามนะบ่พรพาเพิ่นซื้อหลายสิ่งหลายอย่างผ้าห่มผ้าเห่มเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พวกผ้าแล้วก็พวกเบี้ย เบี้ยผักแล้วก็ เบี้ยต้นไม้กำลังสิมาในไว้นี่นะพี่น้องเนาะ ก็เป็นของแม่นันสิรินะพี่น้อง ส่วนการต่อเติมนี่ก็นี่แหละเพิ่นกำลังจะเฮ็ดเพิ่นม้างเสาตัวนี้ลง นี่เนาะ เสาตัวนี้ก็หลายปีแล้วล่ะเสาตัวนี้ เพราะว่าแถวเขตแถวนี้น่ะเพิ่นเพิ่นจะมักปะไว้ได้พี่น้องเวลาเพิ่นเฮ็ดไปสิถ้าเพิ่นบ่มีเงินแล้วเพิ่นปะเลยแล้วก็ สมมุติไม้ไม้ก็จนดอกพวกไม้แป้นนะส่วนหลายเพิ่นจะปะแต่ว่าแถวบ้านบ่พรผัด เพิ่นบ่เป็นแนวนี้เพิ่นเพิ่นจะมุงก่อนถ้าบ่มีก็คือ เพิ่นมุงไว้แหละทางล่างนี่ก็แบบบ่ให้มันเปียกน้ำนะตักพี่เพิ่นปะไว้โลด คือแบบประเพณีต่างกันนั่นแหละเนาะ กับเพิ่นก็สิเอาเสาตัวนี้ลง ตอนนี้เพิ่นเอาลงแล้วนะพี่น้องเสาตัวนี้เด้ นี่เด้เสาเฮือนเพิ่น นี่เด้เพิ่นเอาลงแล้วเพิ่นก็ตัดตัดแล้วเพิ่นก็บากย่อลงนะย่อส่วน เนาะ นี่ตัวอันนี้อันนี้เป็นเสาใหม่ของเพิ่น <coughs> เสาใหม่ ก็คือสามเสาเนาะพี่น้องสามเสาแล้วก็เสียลงมานี่เนาะสามเสา ตอนนี้สามีเพิ่นไปซื้อไม้เส้น อืมกะสิเกาะกระเทิบออกมากะสิเป็นบ่อนดังไฟและบ่อนล้างถ้วยล้างบ่วงหรือว่าบ่อนนั่งกินข้าวอะไรนะพี่น้อง เพราะว่าเฮือนเนี่ยมันต้องมีเสียออกมามันจักสีแบบ สมบูรณ์แบบนะพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีเสียแล้วจะบ่สมบูรณ์ได้ คือไปเสียได้บ่มีเสียเนาะเวลากินนึ่งข้าวก็อยู่ในถ้ามีเสียแล้วก็โอเค เนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ ใส่ผ้าไปแล้ว สามสี่ แผ่นนะพี่น้องยังแต่ทวนนัด ประเทศตัวนี้ก่อนแล้วเพิ่นสิจะย้อยใส่ทีหลังเนาะ อ่า มื้อนี้เพิ่นก็น่าจะบ่ได้เฮ็ดนะพี่น้องเพราะว่าค่ำก่อนมื้อนี้ ตอนที่ว่าพรถ่ายทำนะครับนี่ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆสิเข้าเจ็ดโมงแล้ว เนาะ อันนี้ก็สิเป็นไม้ไม้ก็จนดอกเนาะไม้เพิ่น หลายปีพอสมควรสิบกว่าปีบ่ได้เบิ่งลักษณะ เนาะ และก็เส้นทางนี่นะ ไปเส้นไปบ้านอ่าออกจุดสุม ส่วนไปพี่ก็สิไปบ้านนาทองเนาะพี่น้องนาทองใหญ่พุ่นแหละปุ๊บเข้าไปพุ่นเนาะ เป็นทางเป็นทางหลวงได้นี่ในอนาคตเนาะพี่น้อง อืมชาวบงชาวบ้านเพิ่นแก่ไม้ติ้วไปเฮ็ดเตาเนาะ อันนี้ เป็นไม้เต้าไม้ติ้วเนาะพี่น้อง บางทีก็เอาไปขายบางทีก็ไปเผาถ่าน ลาละสามแสนหรือว่าห้าร้อย ความกว้างหนึ่งเมตรความสูงหนึ่งเมตรนะเพิ่นกองไว้ลาละห้าร้อยบาทเขาเอิ้นเป็นลาเนาะ เขตนี้เป็นเขตทางหลวงเลยพี่น้องในอนาคตเป็นทางหลวงแน่นอนเนาะ หัวเข้าไปหมู่บ้านใหญ่ของเพิ่นเด้หมู่บ้านใหญ่อยู่ทางพุทธ เนาะ เวลาสิไปหาอันนาอ้ายแก้วบ่หรือว่าอันอันนั้นก็ต้องผ่านเส้นนี้ เข้าเส้นนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าฝนตกแล้วผ่านบ่ได้ทางไหนาก็เจ้าต้องต้องอ้อมมานี่ เนาะ อ่า เนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เฮือนสร้างของเพิ่นก็ได้ ก็คือ เป็นทางเฮือนเป็นทางนาอยู่นำเดียวกันเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้มีเฮือนแล้วอยู่อยู่บ้านนะก็คือมามาตั้งถิ่นฐานอยู่นี่ตลอดไปนะสาวกว่าปีเกือบสามสิบปีมาอยู่นี่เนาะ ทางเอื้อย เพิ่น เอาล่ะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปเลยเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็คือแวะมาอัปเดตครอบครัวเอื้อยของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คืออัปเดตสวนครัวอัปเดตน้ำสร้างอัปเดตอ่ากระเทิบเรือเฮือนไผของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งสามีเพิ่นน่ะบ่อยู่เนาะพี่น้องสามีเพิ่นไปเอาไม้เส้นอยู่พูนพู้นแหละเนาะอยู่ในกลางดงกลางป่าพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเอาละเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ขอตัวลำลาเลยเด้อเอาไว้โอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อจังมาพ้อกันใหม่กับเคสของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะไปก่อนพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อ